มาดูที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้เปิดอนุสรณ์เกียรติภูมินะครับภูมะเขือรำลึกวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชน ในการปกป้องรักษาพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษครับ นายสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานเปิดอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือ ณ ฐานปฏิบัติการภูมะเขือกลางอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชน ที่ได้เสียสละชีวิตและแลกเลือดเนื้อเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษรองแม่ทัพภาค 2 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเหล่าทหาร และครอบครัววีรกรรมการสู้รบเข้าร่วมพิธีอย่างภาคภูมิ ซึ่งได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กำลังพลผู้เสียชีวิต และการมอบป้ายเชิดชูเกียรติความกล้าหาญของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจ และเป็นแบบอย่างของชาติทหารที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยของชาติครับ ทั้งนี้นะครับทางพลตรีนาถศรีอินทร์นะครับผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้กล่าวว่ากองกำลังสุรนารีนะครับได้ดำเนินการจัดสร้างอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือขึ้นนะครับเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชน ที่ได้เสียสละชีวิต และเลือดเนื้อเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา พื้นที่เขาพระวิหารภูมะเขือ พระลานยาวในปี 2551 จนมาฮอดปี 2554 มีกำลังพลเสียชีวิตนะครับ5นาย และได้รับบาดเจ็บ 25 นาย ซึ่งเหตุการณ์สำคัญเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2554 เวลาประมาณบ่าย 3โมงนะครับฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากการยิงต่อกำลังฝ่ายทหารไทยในพื้นที่ภูมะเขือ จากนั้นนะครับการปะทะได้ขยายพื้นที่ไปยังปราสาท พระวิหาร และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งฝ่ายทหารไทยได้ใช้อาวุธตอบโต้ตามกฎการปะทะ โดยเหตุการณ์ต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และการปะทะกสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2554 ครับ